ล่าสุดครับคุณผู้ฟังที่ชายแดนบ้านหนองหญ้าแก้วไทยเราจัดกระสุนให้เขมรเรียบร้อย ฝ่ายเขมรพยายามก่อกวนเราอย่างต่อเนื่องเลย จนทำให้เจ้าหน้าที่ของเรายิงกระสุนยาง และใช้แก๊สน้ำตากับชาวเขมร เรียกว่ายิงชาวเขมรวิ่งป่าราบเลยทีเดียว แต่เหตุการณ์เมื่อวานก็มีทั้งเจ้าหน้าที่เราบาดเจ็บ และชาวเขมรบาดเจ็บด้วยเช่นกันครับสถานการณ์เมื่อวานเรียกว่าดูเดือดเลยทีเดียวครับ มาเริ่มกันเลยครับที่บ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนปี สองห้าหกแปด ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าฝ่ายเขมรเขามีการวางแผนมาอย่างดีเลย เพราะในตอนบ่ายโมงสี่สิบห้านาทีทางคณะผู้สังเกตการณ์นานาชาติหรือ ไอ โอ ที ของเราเนี่ยได้เดินทางไปที่จุดตรวจชายแดน สามห้าสี่ เพื่อไปฟังบรรยายสรุปจากผู้บัญชาการเฉพาะกิจทหารที่ สิบสอง
อ๋อ แสดงว่าก่อนที่เรื่องจะวุ่นวาย ทางเราก็มีการไปเจรจาอะไรกันมาก่อนแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับพอเวลาบ่ายสองโมงสิบนาทีคณะผู้สังเกตการณ์ทั้งสองฝ่ายก็ลงพื้นที่ไปพูดคุยกันที่แนวลวดหนามป้องกันตนเองของบ้านหนองหญ้าแก้วแล้วเขาก็ได้ตรวจสอบพื้นที่ที่ฝ่ายเขมรพยายามรื้อแนวลวดหนามของเราเนี่ยแหละครับพอเวลาบ่ายสามโมงสิบนาทีคณะผู้สังเกตการณ์ฝ่ายไทยก็เดินทางกลับพอดีเลยแล้วหลังจากนั้นไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบนาทีมีรายงานจากกองกำลังบูรพาว่าฝ่ายเขมรได้นำประชาชนและมวลชนกว่า สองร้อย คนมาชุมนุมประท้วงการปฏิบัติงานของเรา
คือพอเรากลับปุ๊บเขาก็เริ่มป่วนทันทีเลยเหรอคะ
ถูกต้องเลยครับจากรายงานของกองทัพภาคที่หนึ่งก็ยืนยันชัดเจนว่าเรื่องนี้เป็นการกระทำที่ถูกวางแผนมาอย่างดีเพราะจากภาพถ่ายทางอากาศในเวลาบ่ายสี่โมงสิบเจ็ดนาทีเนี่ยยังตรวจพบขบวนรถของฝ่ายเขมรถึงหกคันด้วยกันคาดว่าเป็นการเพิ่มเติมกำลังคือเอาชาวบ้านทั้งผู้ชายผู้หญิงเด็กไปจนถึงพระสงฆ์เลยมาใช้เป็นโล่มนุษย์เพื่อกดดันเรา
โอ้โห แล้วเจ้าหน้าที่เราทำยังไงบ้างคะ ทางเราก็ใจเย็นสุดๆแล้วใช่ไหมคะ
คือตอนแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเราก็พยายามเข้าไปชี้แจงทำความเข้าใจแต่กลุ่มมวลชนเขมรเขาก็ยังประท้วงกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็เริ่มมีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆแถมฝ่ายเขมรเนี่ยยิงตะโกนใช้ภาษาไทยด่าทอเจ้าหน้าที่ของเราด้วยบอกให้เราออกไปออกไปออกไป
แล้วทหารเขมรที่ยืนอยู่ตรงนั้นเขาทำอะไรอยู่คะ ไม่เห็นจะมาห้ามประชาชนของตัวเองเลย
นี่แหละครับมันดูเป็นการจงใจให้ชาวบ้านเขมรได้ป่วนอย่างเต็มที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเราเตือนและเตือนอีกให้ทหารเขมรเขาควบคุมคนของตัวเองให้ได้แต่เตือนแล้วเขาก็ยังไม่สนใจปล่อยให้ชาวบ้านและมวลชนเขมรเข้ามารื้อรั้วและขว้างปาเข้าของใส่เจ้าหน้าที่ไทยเราอย่างต่อเนื่องยืนดูเฉยๆในเวลาบ่ายสี่โมงยี่สิบนาทีเจ้าหน้าที่ของเราก็เลยจำเป็นต้องใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยางเพื่อควบคุมสถานการณ์เขมรวิ่งป่าราบบางคนถึงกับโดนหิ้วปีกออกไปจากพื้นที่เพราะโดนแก๊สน้ำตาของเราคนที่โดนกระสุนยางก็หนักพอตัวครับกระสุนยางนี่ไม่เบานะครับดูครับช้ำเลยทีเดียว
อือหื ม
พอเราใช้มาตรการนี้ไปแล้วกลุ่มผู้ชุมนุมและเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนก็ถอยห่างออกจากแนวประทะชั่วคราวเพราะฤทธิ์ของแก๊สน้ำตาและพอเวลาห้าโมงเย็นเนี่ยฝ่ายไทยเราก็ยังคงดำเนินการเสริมความมั่นคงตามแนวชายแดนอยู่โดยการวางแนวลวดหนามเพิ่มเติมแล้วก็ใช้ยางรถยนต์ประกอบพร้อมทั้งใช้เครื่อง แอล และเครื่องกระจายเสียงความถี่สูงเพื่อควบคุมการประท้วงและที่สุดฝ่ายเขมรเขาก็เริ่มถอยออกจากพื้นที่แต่ก็ยังมีการตะโกนด่าทอเจ้าหน้าที่ไทยเราเป็นระยะแต่ที่น่าเป็นห่วงคือเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่เราได้รับบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ของเราได้รับบาดเจ็บถึง หก นาย ถูกก้อนหินที่ชาวเขมรขว้างปาใส่จนหัวแตกบ้าง และคนอื่นๆได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยตามแขนและมือครับ ก็ถือว่าทุกคนปลอดภัยแล้วครับ ตอนนี้ไม่ได้ร้ายแรงมาก แล้วก็มีรายงานด้วยว่าทหารเขมรคนหนึ่งก็ได้รับบาดเจ็บที่เบ้าตาจากก้อนหินที่ถูกขว้างมาจากฝูงชนของพวกเขาเอง แต่ดูแล้วเหมือนโดนกระสุนยางเลยครับ เพราะว่าเบ้าตาดำไปเลยครับ สื่อทั้งฝ่ายเขมรเขารายงานว่ามีผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้อย่างน้อย ยี่สิบแปด คน ซึ่งรวมไปถึงพระสงฆ์ด้วย แล้วก็ยังมีบางส่วนเป็นลมและได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วย ที่หนักกว่านั้นคือ เขาอ้างว่าเจ้าหน้าที่ไทยเราใช้กระสุนจริง รวมถึงกระสุนยางและระเบิดด้วย ซึ่งเรื่องนี้มันแตกต่างจากความจริงอย่างสิ้นเชิง เพราะจากรายงานของสื่อต่างประเทศหลายสำนักก็ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ไทยเราใช้แต่อาวุธที่ไม่ถึงชีวิตครับ
แถลงการณ์ของฝั่งไทยเรากับของเขมรเลยต้องออกมาไม่เหมือนกันแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ เรามาดูความแตกต่างกันแบบชัดๆเลย เรื่องแรกเลยคือเรื่องพื้นที่ ฝ่ายไทยเรายืนยันหนักแน่นว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุเป็นดินแดนที่ปไตยของเราอย่างชัดเจน ไม่ใช่พื้นที่พิพาทหรือดินแดนของเขมรตามที่พวกเขาอ้าง แต่ฝ่ายเขมรเขากลับอ้างว่ามันเป็นพื้นที่พิพาทหรือดินแดนที่ชาวเขมรอาศัยและเพาะปลูกมาอย่างยาวนาน ฝ่ายไทยเรายืนยันว่านี่คือการใช้มาตรการควบคุมฝูงชนที่เหมาะสมและได้สัดส่วนตามหลักสากล เราใช้แก๊สน้ำตา กระสุนยาง และเครื่อง แอล อาร์ เอ ดี เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดจลาจล แต่ฝ่ายเขมรเขากลับบอกว่าเราใช้มาตรการที่รุนแรง แถมยังกล่าวหาว่าเราใช้กระสุนจริง กระสุนยาง และระเบิดคุณด้วย
อือหือ
ประเด็นเรื่องการเริ่มความรุนแรง ฝ่ายเรายืนยันว่าการรื้อลวดหนามและขว้างปาสิ่งของของกลุ่มผู้ชุมนุมชาวเขมรคือจุดเริ่มต้นของความวุ่นวาย แต่ฝ่ายเขมรเขากลับบอกว่าการกระทำฝ่ายเดียวของไทยที่รุกล้ำเข้าไปวางลวดหนามต่างหากที่เป็นฝ่ายเริ่ม
แล้วเรายืนยันได้ไหมคะว่าการใช้ก๊าซน้ำตาของเราเนี่ยไม่ได้ผิดกฎหมายหรือหลักสากล
เรื่องนี้สำคัญเลยครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าแก๊สน้ำตาไม่ถือว่าเป็นอาวุธเคมีในความหมายของการทำสงคราม อนุสัญญาว่าด้วยอาวุธเคมีของโลกเขาห้ามการใช้แก๊สน้ำตาในฐานะ วิธีการทำสงคราม แต่เขายังอนุญาตให้ใช้เพื่อการบังคับใช้กฎหมาย ซึ่งในกรณีนี้เรามองว่าเป็นการควบคุมเหตุจลาจลในเขตอธิปไตยของประเทศไทย ดังนั้นการกระทำของเราจึงถูกต้องตามกฎหมายและตามหลักสากลทุกประการ ข้อมูลจากกระทรวงการต่างประเทศของเรา ยืนยันว่าการกระทำของกลุ่มผู้ชุมนุมเขมรที่รุกล้ำเข้ามาในเขตอธิปไตยของเราเนี่ยเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายไทยในหลายมาตราอย่างชัดเจน และทางกระทรวงการต่างประเทศของเราก็ออกแถลงการเรียกร้องให้เขมรยุติการยั่วยุให้ประชาชนออกมาชุมนุมประท้วงและก่อความไม่สงบในพื้นที่ดังกล่าวด้วย
ดูแล้วก็คล้ายกับเหตุการณ์ยั่วยุที่ปราสาทตาเมือนในเดือนกรกฎาเลยค่ะ
ใช่ คล้ายกันมากครับ คือเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ปราสาทตาเมือนธมเลยเป็นการยั่วยุในระดับเล็กน้อย เกิดจากกลุ่มวัยรุ่นชาวเขมรเข้ามาส่งเสียงดังยั่วยุใส่นักท่องเที่ยวชาวไทย ซึ่งตอนนั้นเจ้าหน้าที่ทหารของทั้งสองฝ่ายก็เข้ามาไกล่เกลี่ย และทำความเข้าใจกันอย่างรวดเร็ว และไทยท่านแม่ทัพก็ได้สั่งปิดปราสาทไปก่อน เพราะตอนนั้นเขมรเขามีการระดมคนมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งฝั่งไทยเราก็กำลังจะรวมตัวชาวบ้านไปประจันหน้ากันอยู่เหมือนกัน แต่ทางฝั่งเขมรเองก็ได้เปิดฉากยิงก่อนหลังจากที่เราปิดปราสาทไปแล้ว แต่อย่างที่บอกครับ เป้าหมายนะดูคล้ายกันครับ ดูเหมือนเขาจะต้องการยั่วยุให้ทหารไทยมีการโจมตีชาวบ้านเขมร อาจจะเป็นเรื่องที่เขาคิดว่าเป็นเรื่องที่ชอบธรรมที่ทำให้เขาเปิดฉากการโจมตีได้
แล้วแบบนี้การที่ฮุนเซนและลูกชายอย่างฮุนมาเน็ตปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมามันได้ประโยชน์อะไรคะ
ต้องบอกว่าพวกเขาได้ประโยชน์มหาศาลเลย โดยเฉพาะฮุนมาเน็ตที่เพิ่งขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่ การที่เขาสามารถจัดการสถานการณ์ความขัดแย้งกับไทยได้เนี่ย มันช่วยสร้างความชอบธรรมและสร้างความเชื่อมั่นในฐานผู้นำที่สุขุมในช่วงเวลาตึงเครียดแบบนี้ นอกจากนี้การใช้ปัญหาชายแดนก็เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชน จากปัญหาภายในประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาเศรษฐกิจที่เขมรกำลังเผชิญอยู่ การปลุกกระแสชาตินิยมก็ทำให้ประชาชนหันมารวมตัวกัน และสนับสนุนผู้นำของพวกเขาได้อย่างง่ายดาย
ค่ะ แล้วแบบนี้สถานการณ์ภาพรวมของพื้นที่กองทัพภาคที่หนึ่งทางบ้านหนองหญ้าแก้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์โดยรวมอยู่ในความควบคุมแล้ว แต่กลุ่มชาวเขมรบางส่วนก็ยังคงปักหลักอยู่ใกล้แนวชายแดนอยู่ทำให้เจ้าหน้าที่ของเรายังต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ความตึงเครียดยังคงมีอยู่ ซึ่งพร้อมที่จะบานปลายได้ตลอดเวลา ถามว่าแล้วมีโอกาสไหมที่จะเกิดการปะทะรอบสองต้องบอกว่าความเสี่ยงก็ยังคงมีอยู่ครับ อย่างที่เคยมีการวิเคราะห์ไว้ว่าโอกาสปะทะหนักๆคงมีน้อยลง เพราะมีการเข้ามาไกล่เกลี่ยจากประเทศยักษ์ใหญ่ แล้วก็การปิดด่านชายแดนก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเขมรอย่างหนักทำให้เขาอาจจะคิดหนักถ้าจะเปิดศึกอีกรอบ แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีบางส่วนที่มองว่าโอกาสปะทะรอบสองยังมีสูงมาก โดยเฉพาะถ้ามีการใช้แผนโล่มนุษย์แบบนี้อีก หรือถ้าทหารไทยเราบาดเจ็บจากการเหยียบทุ่นระเบิดที่เขมรวางไว้อีก มันก็อาจจะทำให้เราต้องตอบโต้อย่างรวดเร็วและรุนแรงได้
แบบนี้ก็ต้องภาวนาไม่ให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นอีกค่ะ
ใช่ครับ ก็ต้องรอดูครับ เพราะตอนนี้สุ่มเสี่ยงมากว่าจะมีการประทะกันหรือไม่ ดูแล้วฮุนเซนยังใช้วิธีการปัดป่วนอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ คงหนีไม่พ้นการประทะ แต่ถ้าประทะจริงรอบสองผมว่าหนักกว่ารอบแรกแน่นอนหมายถึงว่าไทยเราเอาหนักกว่ารอบแรกแน่นอนครับ
ค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าฮุนเซนจะกล้าหรือเปล่า เพราะรอบแรกเนี่ยฮุนเซนโดนไปก็อ่วมที่เดียวครับ ตอนนี้ทหารในหลายพื้นที่ของทัพภาคที่สอง ทหารเขมรก็ถอยกำลังออกไปเยอะทีเดียว
ค่ะ
แล้วก็ทางเราได้ยื่นคำขาดไปแล้วด้วยว่าถ้าการเจรจาของคณะกรรมการชายแดนร่วมล้มเหลว ทางการไทยจะเรียกร้องให้ชาวเขมรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองหญ้าแก้วเนี่ยอพยพออกไปภายใน สามสิบ วัน ซึ่งเขมรเองก็ยังสามารถยอมรับคำขาดนี้ได้ไม่ทันที เพราะต้องรอการอนุมัติจากผู้มีอำนาจระดับสูง ดูท่าแล้วเขมรก็เพียงต้องการยื้อเวลาไปเรื่อยๆครับ การประชุมเหมือนมาเพียงแค่ข้ออ้าง เพื่อที่จะได้เวลาในการป่วนในพื้นที่ชายแดนต่างๆ ต่อไป
ค่ะ แล้ววันนี้วันที่ สิบแปด กันยายนมีเหตุการณ์อะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ข้อมูลล่าสุดที่เราได้รับณเช้าวันที่ สิบแปด กันยายนเนี่ยสถานการณ์ยังคงอยู่ในความควบคุม แต่กลุ่มชาวเขมรบางส่วนก็ยังปักหลักใกล้แนวชายแดนอยู่ และเจ้าหน้าที่ของเรายังคงเฝ้าระวังอย่างเต็มที่ ขอให้ทุกคนมั่นใจได้เลยว่าแผ่นดินของเราย่อมเป็นของเราอยู่วันยังค่ำ วันนี้ก็ต้องรออัปเดตกันต่อเนื่องครับ กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ